หากจะกล่าวถึงตำนานกุมารทองที่ให้โชคลาภกับผู้ที่รักการเสี่ยงโชค ต้องมีชื่อของไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่โด่งดังไปทั่วโลก ล่าสุดก็ได้มีเสียงร่ำลือว่ามีกุมารศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นกลางกรุงเทพมหานคร โดยกุมารตนนี้มีชื่อว่าไอ้มะขามศิษย์วัดสายไหม จังหวัดปทุมธานี ที่ผู้คนจากทุกสารทิศต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภจากไอ้มะขาม เชื่อว่าจะช่วยพลิกดวงชะตาให้กลายเป็นเศรษฐีแบบข้ามคืนได้ ล่าสุดก็เพิ่งจะเป็นข่าวดังจากการที่สัปเหร่อของวัดสายไหมถูกรางวัลใหญ่ได้เงินรวมหลักล้านบาท ทำให้ผู้คนที่ทราบข่าวต่างพากันเดินทางมากราบขอพรอย่างต่อเนื่อง พระครูโสพลภัทรเวช พระอาจารย์ออส เจ้าอาวาสวัดสายไหม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองปทุมธานี เจ้าของตำนานตะกรุดลูกปืน คือผู้ปลุกเสกไอ้มะขาม หรือไอ้ขามศิษย์วัดสายไหม โดยเรื่องราวของไอ้มะขาม หลวงพ่อได้เล่าว่าเขาเป็นเด็กชาย ซึ่งมาอยู่ในนิมิตของพระอาจารย์ โดยเป็นดวงจิตที่วนเวียนอยู่บริเวณวัดสายไหม มะขามเป็นเด็กชายผู้มีจิตใจอบอ้อมอารี มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบทำบุญ ได้มาปรากฏในนิมิตแก่พระอาจารย์ อยู่ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ทั้งยังชอบมาปรากฏกาย หน้ากุฏิ เคยมีคนได้พบเห็นจนเป็นที่กล่าวขานหลายครั้ง ในทุกครั้งที่มะขามมาพบพระอาจารย์ก็จะก้มลงกราบ พระอาจารย์ก็จะมอบขนมให้ ต่อมามีโยมคนหนึ่งนำไม้มะขามประจำหมู่บ้านหนองพังคี จังหวัดร้อยเอ็ด อายุกว่า 300 ปี มาถวายพระอาจารย์ พระอาจารย์จึงได้มอบหมายให้ช่างแกะสลักแก่นมะขาม ให้เป็นรูปเด็กชาย ตามที่พระอาจารย์นิมิต ในท่ายืนตรงพนมมือ โดยตั้งชื่อให้ไม้แกะสลักเด็กชายนั้นว่าไอ้มะขาม ต่อมาได้นำรูปแกะสลักไอ้มะขามตั้งให้ผู้คนได้กราบไหว้ขอพร บริเวณศาลด้านหน้าวัด และทำให้มีผู้คนจากทุกสารทิศเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง บ้างก็มาขอพร ขอโชคลาภ และหลายคนก็นำของเล่น ขนม รถยนต์ มาแก้บนหลังจากที่ได้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา วันนี้เรามีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับโชคลาภจากไอ้มะขาม จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อก้องครับ
เออพี่ได้โชคจากน้องมะขามเหรอคะ
จ้าก็มีนะครับ88เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ครับผม
กี่ใบสองใบ
2 ใบเองค่ะ
อ๋อ
วันนี้รางวัลน้อยงวดหน้ารางวัลที่1มั้ง มะขามน้องมะขามช่วย
อ่า
เอ็นดูเมตตาครับ อันนี้ก็มาได้สามครั้ง3 งวดแล้วครับแต่ว่าถูกงวดนี้ครับ88ที่ผ่านมา
พี่เป็นคนแถวนี้อยู่แล้วป่ะ
อยู่แถวนี้แล้วครับ
โชคจริงๆใช่ไหม
ให้โชคก็ขอได้ไหว้รับครับได้ครับ
ที่พี่มาขายที่เนี่ย มีคนได้รับโชคจากน้องมะขามเยอะไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ
เหรอคะอ๋อยังไงบ้างคะหมายถึงแบบว่าเขาถูกรางวัลใหญ่ไหมหรืออะไรไง
ค่ะ ก็ ถูกรางวัลใหญ่ มีลูกวัดที่นี่นะคะท่านเป็นสัปเหร่อถูก391อ่ะรางวัลที่ 1เลย
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
แล้วมีทุกงวดอ่ะถูกรางวัลกันเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อก็คือว่าศักดิ์สิทธิ์จริงใช่ไหมคะ
ค่ะศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะน้องมะขามจะชอบให้23กับ56
อ๋อค่ะค่ะคือเป็นเลขก็คือว่ารับประกันว่าน้องมะขามนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงใช่ไหม
ค่ะ ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อ่า
ไม่แพ้ไข่เลยนะคะที่นี่ค่ะ
อ่า ค่ะค่ะ
คนเยอะมากมา
เออ
เสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะค่ะ
ค่ะ